วันนี้ ไปได้พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ที่ไม่ใช่พิมพ์เด่นพิมพ์ดังเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่พิมพ์เกศบัวตูม นะครับแต่เป็นพิมพ์ฐานแซมครับ เป็นพระสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เจ้าของบ้านเขาไม่ได้ใช้เลยครับสภาพหิ้งครับ เนื้อพระนี่ ถ้าใช้กล้องส่องนะครับ ผิวพระนี่ จะมีคราบความเก่าตกเป็นขั้นชั้นบันไดนะครับสีเทาสีน้ำตาลนะครับ และมีคราบความรานของ เนื้อพระนะครับเนื่องจากอายุพระร้อยกว่าปีแห้ง ที่อยู่กับหิ้งนะครับ ไม่มีการใช้เลยครับไม่มีการสัมผัสมาเลย แล้วก็ถ้าใช้กล้องส่องนะ จะมีเม็ด ผงพุทธคุณ ผงวิเศษห้าชนิดนะครับ ฝังจมอยู่ในเนื้อพระนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ก็เลยเป็นพระที่มีสภาพที่สมบูรณ์มากองค์หนึ่ง ที่หาได้ยาก แม้กระทั่งในวงการพระที่ใครจะมีพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมที่มีสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ มีใบหน้ามีใบหูมีคอ และเส้นสังคตินะครับพิมพ์ที่สองนะครับเป็นพิมพ์ที่สองพิมพ์ที่หนึ่งจะไม่มีสังคติพิมพ์ที่สองจะมีสังคตินะครับเห็นไหมตรงหน้าอกนะครับ เป็น เส้นที่คู่กับหน้าอกลงมานะครับเขาเรียกว่ามีสังคตินะครับการวางมือ และก็การวางสมาธิเอ่อการขัดสมาธิเพชรนะครับชัดเจนเด่นนูนชัดมากเลยครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่สมบูรณ์แบบ ที่ในวงการแทบจะไม่มีเลยครับ เซียนใหญ่ที่นำมาไลฟ์สดแต่ละองค์เป็นพระที่ผิวเปิด จะเห็นเม็ดมวลสารเห็นเนื้อขาวเนื้อขุ่นแล้วก็เนื้อที่มัน ไม่เก่าออกสีน้ำตาลหม่นสีเทาหม่นอย่างนี้นะครับ องค์นี้เป็นพระที่อยู่วางไว้บนหิ้งแล้วก็ความเก่าความแห้ง ตก ทับถมมา จนเป็นสีเทา ออกสีน้ำตาลเข้มผิวแห้ง เนื้อแตกลานนะครับตรงหัวไหล่ซ้ายขององค์พระแตกลานมาที่แขนมา ตรง หัวเข่าซ้ายนะครับ เนื่องจากว่าพระองค์นี้เป็นพระที่พิมพ์ถูกต้องนะครับ ดูจากพระเกศใบหน้าและก็ใบหูทั้งสองข้างชิดกับหัวไหล่นะครับหัวไหล่ตั้งระนาบตรงเลยนะครับ แล้วก็กางแขนออกวางข้อศอกหักเข้ามาเป็นมือวางสมาธิ และมีเส้นสังคติตรงหน้าอกนะครับ ทางขวามือเรานะครับจะเป็นเส้นสังคติ ส่วนการขัดสมาธิก็คือ พระไม่ได้นั่งสมาธิราบนะครับเป็นขัดสมาธิเพชรนะครับถูกต้องตามพิมพ์ทรงนะครับ ของวัดระฆังนะครับ ฐาน ที่วางซ้อนกันนะครับเป็นสามชั้นเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ ขนาดจะเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่ ฐานเขียงชั้นล่างจะเป็นแอ่งตรงกลางนะครับ ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ฐานแซมนั้น โดยปกติแล้วถ้าถูกต้องตามพิมพ์นะครับ ฐานเขียงข้างล่างจะต้องเป็นแอ่งตรงกลางนะครับเป็นร่องน้ำนะครับเหมือนรางน้ำเลยครับเห็นไหมครับ และเหนือฐานเขียงขึ้นไปก็เป็นฐานชั้นที่สองนะครับ จะมี ความเด่นนูนขึ้นมาโค้งเหมือนหัวเรือกับท้ายเรือนะครับและมีเส้นแซมนะครับที่ เด่นนูนขึ้นมาแหลมคมกริบนะครับและก็ฐานหมอนที่รองจากสมาธินะครับ จะโค้งจะบิดบิดเหมือนตัวหนอนนิดหนึ่งนะครับจะโค้งขึ้นไปรองรับ สมาธินะครับส่วนระหว่าง พระองค์ที่นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับพระพุทธรูปที่นั่งขัดสมาธิเพชรและก็ฐานหมอนนะครับระหว่างขั้นกลางนั้นจะเป็นเส้นแซมอยู่ตรงกลางครับถ้าจะเปรียบง่ายๆก็เปรียบเสมือนเส้นอาสนะนะครับที่รองรับพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปหรือ พระสงฆ์ที่ท่านนั่งอยู่บนอาสนะนั่นเองครับผม ตามธรรมเนียม ในพระไตรปิฎกหรือในหลักการของเอ่อ พระสงฆ์ไทยหรือพระพุทธรูปไทยนั้นจะต้องมีอาสนะรองรับนั่นเองครับ และ ตามพื้นผิวพระนะครับจะไม่เรียบนะครับ ดูนะครับผมจะเฉียงเฉียงให้ดู นะครับเนื่องจากอุปกรณ์ส่องพระของผมเนี่ย จะไม่มีขาตั้งกล้องผมเลยมือขวาจับกล้องมือซ้ายจับพระหรือไม่มีมือที่จะมาจับชี้ให้เห็นนะครับ แร่มวลสารถ้าส่องเข้าไปนะครับจะมองเห็นเป็นเม็ดแดงเม็ดดำครับเม็ดแดงก็คือ พระ กำแพงซุ้มกอที่แตกหักที่จังหวัดกำแพงเพชรที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านธุดงค์ไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชรเห็นพระแตกหักในกู่ทุ่งเศรษฐีและท่านนำเก็บใส่ย่ามหรือเก็บใส่ถุงมาแล้วมานำบดผสมใส่นะครับถ้าส่องไปจะเป็นเม็ดแดงครับเม็ดเหลืองก็คือเกสรดอกไม้นะครับเม็ดขาวก็คือผงวิเศษห้าชนิดครับประกอบไปด้วย ผงวิเศษห้าชนิดก็คือผงอิทธิเจผงตีนิสิงเหผงพุทธคุณผงมหาราชและผงปัทมังนั่นเองครับถ้าดูเข้าไปลึกๆนะครับจะเป็นเม็ดจมอยู่ในกับพื้นขององค์พระเนื่องจากพระองค์นี้ไม่โดนสัมผัสหรือใช้งานครับจึงทำให้แบบว่าเป็นธรรมชาติ ที่สวยงามมากไม่มีการโชว์แบบขาว ขุ่นแบบจางๆให้ดูนะครับแต่เป็นแบบลึกจมลงไปและถ้าใช้กล้องส่องจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ และพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนั้น เส้นซุ้มครอบแก้วตรงฝ่ายปลายเล็บผมนะครับจะไม่ชิดขอบเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่จะชิดตรงนี้นะครับนี่ตรงปลายเล็บผมครับและตรงนี้จะโยครับหักตรงขึ้นไปแต่พิมพ์ทรงของวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนั้นพิมพ์ที่ถูกต้องต้องแบบนี้ครับเป็นซุ้มครอบแก้วที่ตรงลงมาแบบ ได้สเกลสัดส่วนที่งดงามมากครับและก็ถ้าพระที่นั่งนั้นสง่าผ่าเผย ตรงหน้าอกที่เป็นเส้นสองเส้นน่ะเหมือนอกล่องนะครับแต่ ความหมายก็คือเป็นเส้นสังคตินั่นเองครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนั้นที่จะหาสมบูรณ์แบบได้แบบนี้หาได้ยากยิ่งมากนะครับเพราะว่าส่วนมากที่เห็นเซียนใหญ่นำมาไลฟ์สดเป็นพระที่ใช้งานมาแล้วผิวเปิดทั้งนั้นเลยครับแต่ของผมนั้น ผิวยังปิดอยู่ครับเกิดจากการทับถมของ อายุของพระที่นานนะครับพระดั้งเดิมเนี่ยเป็นสีขาว ผสมกับผงมวลสารต่างๆจะมีเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดดำก็คือ เอ่อใบลานที่เผาหรือเกสรดอกไม้ที่เป็นเม็ดเหลืองๆนะครับหรือเม็ดแดงๆก็คือ กำแพงสุมกอนั่นเองครับ ฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังนั้นถ้าส่องไปมีเม็ดที่ว่านี้เห็นโดยประมาณไม่ต้องเยอะแยะละเอียดมากมายชัดเจนเพราะว่า เซียนหรือว่าในช่อง YouTube แต่ละคนบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังต้องมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเหลืองเม็ดขาวหมายความว่าเม็ดขาวคือข้าวสุกเม็ดเหลืองก็คือเกสรดอกไม้เม็ดดำคือใบลานที่เผาไหม้และเม็ดเหลืองก็คือเกสรดอกไม้และเม็ดขาวขุ่นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดที่วางเป็นเม็ดเม็ดโชนอ่ะคือผงวิเศษห้าชนิดก็คือผงอิทธิเจผงตินิสิงเหผงปฐมังผงมหาราชผงพุทธคุณแต่ที่จริงนั้นเมื่อเซียนต่างๆพากันพูดและกล่าวถึงอ้างอิงกันไปนั้นทำให้วงการพระเก๊นั้นทำตามเลียนแบบหมดเลยครับ พอพระเก๊ออกมานะครับผิวก็ส่องเข้าไปจะมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเหลืองเต็มเนื้อพระเลยครับและยังไม่พอผงวิเศษที่โผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ ชัดเจนมากและก็บอกว่าต้องหนึกนุ่มนะครับไม่หนึกนุ่มยังไงครับพระที่ยังไม่แห้ง พระที่ผสมน้ำมันตังอิ๋ว พระที่ผสมน้ำมันงาจึงทำให้แบบว่ามีความฉ่ำนะครับฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังที่อายุ มากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปีนะครับ ต้องแห้งแบบนี้ครับ และผงมวลสารและ ผงวิเศษต่างๆนะครับต้องจมอยู่นะครับจะไม่โชว์แบบแบบเลอะเทอะเกะกะเกะกะตานะครับ ถ้าเกิดว่า ส่องเข้าไปแล้วทั่วทั้งองค์พระมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเหลืองเม็ดขาวนั่นหมายความว่าเก๊ครับวงการพระเก๊เขาทำมาแล้วครับเพราะว่าเซียนไปบอกว่าต้องมีแบบนี้ครับ และจะต้องมี เม็ดต่างๆนี่ครับนี่แบบปลายเล็บผมนี่ครับตรงนั้นตรงนี้ ก็คือผงวิเศษตรงนั้น โรงงานทำพระเก๊ก็ทำมาหมดเลยครับต่อไปเรามาดูขอบตัดครับนี่ครับแน่นแห้งกริบเลยครับ นี่ คลิปต่อไปนะครับผมจะทำขาตั้งกล้องขึ้นมาตั้งแล้วจะใช้กล้อง ส่องพระ นะครับเพื่อส่องขยายให้ดูนะครับนี่แบบนี้ครับนี่ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าจะเห็นเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่รับประกัน เนื่องจากว่า เอ่อมันต้องอุปกรณ์พร้อมนะครับนี่ นี่ครับเหนือจัดไหมครับเอาง่ายๆให้ดู โดยประมาณก่อน โอ้โหโดนแสงสะท้อนเนื่องจากว่าอยู่ใกล้หลอดไฟเกิน เนื่องจากผมก็ไม่พร้อมในอุปกรณ์ นี่ครับ เนื้อจัดไหมครับแห้งไหมครับ แห้งจริงนะครับ นี่ครับใบหน้านะครับเนื้อจัดมัน ถ้าส่องไปนี่ครับผงวิเศษที่ว่านะครับผงพุทธคุณห้าชนิดอ่ะ ผงอิทธิเจผงปัทมัง ผงตีนิสิงเหผงมหาราชผงพุทธคุณนะครับเป็นเม็ดงี้ครับจะฝังอยู่ตามองค์พระนะครับ จะไม่โชว์มากจน เยอะ แยะเลอะเทอะเกะกะไปนะครับ นั่นคือของปลอมครับเพราะว่าเซียนพระไม่บอกเขาว่าต้องมีแบบนี้ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังรอยตัดเหมือนครับแบบหลังเรียบ สมเด็จวัดระฆังนั้นตัดมีหลายแบบครับ หลังเรียบหลังกระดานหลังกาบหมากนะครับแล้วก็มีรอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับองค์นี้ก็เป็นแบบหลังเรียบนะครับ เป็นการกดแบบ แน่นใช้วัตถุ อาจจะเป็นแผ่นไม้กดให้แน่นนะครับแล้วก็มีรอยปูไต่ตามที่ต่างๆนะครับ นี่นะครับ จะมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับ จะเป็นแบบหลังเรียบนะครับเพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังที่เห็นรอยปรีปรีปรีตามขอบส่วนมากจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหรือเป็นพิมพ์ต่างๆแต่ที่จริงพระองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวขุ่นนะครับ แต่เนื่องจากการเวลาผ่านมานานจึงทำให้เนื้อพระนั้นปริ นะครับเนื่องจากการผสม การกดแม่พิมพ์แต่ละครั้งนั้น ก็คือใส่น้ำเยอะก็จะแฉะมีรอยเหนอะนะครับถ้าใส่น้ำน้อยก็จะ ทำให้ พระนั้นมีความแห้งหมาดพอกดไปนะครับ การผสมมวลสารหรือผงต่างๆเข้ากันนะครับ พระที่จะปริตามขอบได้นั้นคือการผสมน้ำที่น้อย และพระใกล้แห้งและนำมากดใส่แม่พิมพ์นะครับก็จะแห้งหมาด การกดลงไปจึงทำให้มีรอยปริตามขอบพระนะครับ แต่องค์ไหนถ้าเกิดผสมน้ำที่แฉะเกินไปก็จะมีรอยแหย่ๆนะครับแต่องค์ไหนถ้าได้ขนาดที่พอดีแบบองค์นี้นะครับจะไม่มีรอยแหย่และจะไม่มีรอยแห้ง แตกปริตามขอบรอยลั่นของมวลสารผงต่างๆตามขอบนะครับ ซึ่งการสร้างพระแต่ละครั้งท่านไม่ได้สร้างเพียงครั้งเดียวนะครับท่านสร้างหลายครั้ง จึงทำให้ บางองค์ ผสมน้ำเข้าไปน้อยและอากาศทำให้มวลสารและผงผสมประสานกันเข้า จับตัวกันแน่นเร็วขึ้นจึงทำให้พอกดลงไปจึงให้ปริตามขอบข้างนั่นเองครับแต่บางองค์ใส่น้ำที่เยอะเกินไปแฉะ ทำให้มวลสารนั้น กดลงไปจะแหย่นั่นเองครับส่วนองค์นี้เป็นหลังเรียบแต่มีรอยปูไต่นะครับเป็นการผสมที่ลงตัวนะครับในมวลสารและน้ำ และผงวิเศษต่างๆจึงทำให้พระที่ไม่มีรอยแฉะหรือไม่มี รอยการปริตามขอบข้างนั่นเองครับดูง่ายๆครับพระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายมากเป็นพระที่ยังไม่ได้ใช้งานสภาพผิวหิ้งนั่นเองครับ นี่แหละครับพระที่มาของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ที่หาชมยากยิ่งสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบองค์นี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะดูแบบชัดเจนใช้กล้องส่องที่มีขาตั้งกล้อง แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามได้นะครับ ผม มีขาตั้งกล้องแล้วผมจะซูมให้ดูแต่ละจุดนะครับ ตามซอกตามมุมตามผิวพระ ว่าเขาดูกันอย่างไรที่จะให้ดูเป็นพระแท้ เป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานและดูง่าย เวลาท่านไปเห็นพระในสนามท่านจะได้แยกแยะออกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเขาดูเนื้อดูอย่างไรนั่นเองครับ องค์ที่ผมถือในนี้ก็คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ซึ่งขนาดสภาพพระที่ไม่สวยขนาดองค์นี้ ยังมีการซื้อขายผ่านมือไปแล้วองค์ละยี่สิบกว่าล้านนะครับ ก็เลยทำให้ว่า ผม เอาพระองค์นี้มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูในคลิป YouTube ไปเจอในสนามพระหรือตามบ้านคนจะได้จำตำหนิและพิมพ์ทรงและเนื้อหามวลสารวิธีการดูความเก่าจริงตามธรรมชาติของพระ ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบปีสามสิบกว่าปีนะครับ ขอฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พระสมเด็จที่ผมถืออยู่ในมือนั้น ที่โชว์อยู่เนี่ยครับ เรามองคราบความเก่าเราซึ้งตาดีครับ มีความแกร่งตามอายุพระหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปีนะครับ ดูร่องรอยการปาดและร่องรอยการตัดนะครับ เกิดขึ้นจากการใช้งาน handmade จากทำจากมือนะครับ มีครั้งหนึ่งผมเคยไปอยู่ โรงงานปั๊มพระส่ง วัดให้กับวัดแห่งหนึ่ง เพื่อจะ เอาพระไปปลุกเสกแจกในงานกฐิน งานพระป่านะครับ ไปเห็นเขาทำพระยุคนี้เขาใช้เครื่องเอ่อเครื่องมือที่ทันสมัยในการปั๊มพระนะครับ เป็นการ อัดก๊อปปี้ลงในแบบแม่พิมพ์ ในตัวเลยครับ ไม่มีการตัดขอบข้างนะครับ ส่วนพระองค์ที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ เป็นการตัดขอบข้าง เกิดจากการปั๊มพระกดลงไปในแม่พิมพ์ และก็เนื้อเกินออกมาทั้งสี่มุม จึงใช้ วัสดุความคมกดตัดลงไปครับ จะมีร่องรอยการปาดนะครับ ทั้งสี่มุมเลยครับ ด้านต่างๆ สามารถมองดูเห็นเป็นการตัดการปาดเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ผิวพระด้านหน้าจะมีความเข้มกว่าด้านหลัง เนื่องจากว่าการวางพระอยู่บนหิ้งพระของเจ้าของพระนั้น ด้านบนโดนอากาศความร้อนความชื้นจะเกิดจากฝุ่น เกิดจากละอองฝนเกิดจากความร้อน จึงทำให้มีคราบสีเทามาปกคลุมสีน้ำตาลไหม้เกิดจากความร้อนนะครับ จึงทำให้ พระนั้นเปลี่ยนสีจากสีขาวขุ่นก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลไหม้ออกมาแบบที่เห็นนะครับ ส่วนด้านหลังจะมีโทนสีอ่อนๆกว่าด้านหน้า เพราะว่าการวางพระอยู่ด้านหลังนั้นประกบกับพื้นของหิ้งพระนั่นเองครับ ส่วนด้านบนจะมีความเข้ม กว่าและมีร่องรอยการปาด มีร่องรอยการตัด มีร่องรอยการปริ มีร่องรอยเอ่อความเก่าเกิดขึ้นเองตามอายุของพระหนึ่งร้อยสี่สิบปีนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม